ขอสัมภาษณ์ก่อน
อ่ะเอออ่ะพี่จ๋า MCHOIce Award 2025
ครับก็มาทุกปีไม่พลาดแน่นอนครับผมก็เป็นงานของพี่ก้องเนี่ยแหละครับแล้วก็รู้จักสนิทกันมาว่าคิดว่าน่าจะเกือบ10
อ่า
ปีแล้วครับตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็เป็นปีที่5ของทาง
อ่า
M Choice แล้วครับ
เราก็ได้รางวัลจากเวทีนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
อะไรนะครับ
พี่ก็ได้รางวัลจากเวทีนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ใช่เป็นรางวัลแบบล็อกมงอ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็ได้มาหลายรอบแล้วครับผมแล้วก็จริงๆก็มา support พี่ก้องมา support M Choice เสมอครับ
ปีนี้จะ
ปีวันนี้มาโชว์ด้วยหรือเปล่าเพลงใหม่
ปีนี้ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ข้างใน
อ่า
เอ๊ะ
ปีนี้พีมาต้องสร้างตำนานที่นี่ไงปีนี้ต้องมีนะ
อ่า
ตำนานเหรอฮะ
อ่ามาทุกปี
ตำนานมีทุกวัน
อ่า
ก็ เดี๋ยวไปเจอข้างในดีกว่าครับ
อ่า อ่าล่าสุด ซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งปล่อยมากระแสคือโอ้โหร้อนแรงมาก
ครับ What's going on ฮะ
อ่าฮะ
ไม่แต่ก่อนอื่นต้องขอปฏิเสธก่อนว่าแบบ เป็นอีกครั้งแล้วที่คนชอบเข้าใจผิดว่าพี่คบกันจริงๆคือไม่ใช่
อ่า
มันเป็นการแสดง
อ่า
คือคนชอบเข้าใจผิดคนถามเยอะมาก
อ่า
ฝืนไหมคะฝืนไหมคะ
อะไรฮะ คือต้องเวิร์กช็อปหนักมากครับ
อ่า
เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องการแสดง
แล้วล่าสุดเอ็มเขาบอกว่าเขาเป็น introvert แล้วเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาได้ยังไง
เราเป็น Microsoft Word
เออ
เออ
เราแฮกระบบเลย
ใช่ ก็พี่ว่าก็พอได้เวิร์กช็อปกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนิทกันง่ายขึ้นแล้วก็พี่ว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพี่เขาน่ารักมากๆอยู่แล้วด้วย
พอสัมภาษณ์เนี่ยเขาเป็นคนพูดน้อยพอเราสนิทกับเขาเขาพูดเยอะไหมครับเอ็ม
เขาก็พูดน้อยเราพูดให้เขาฟัง
อ่าเราละลายพฤติกรรมเขายังไงอะเอมอ่ะ
ก็เดินเขาไปคุยไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ถามว่าแบบว่าอยากกินอะไรไหมชอบอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่อยาก
อะไรฮะ
กัน
หนูเป็นพี่เขาเป็นน้อง
เอาจริงเหรอ
แต่เราเรียกเขาพี่
ใช่แต่หนูเรียกเขาพี่เอม
อ่า
เราจะได้ดูตัวเล็ก
โอเค อ่าแต่จะไม่อยากรู้ว่าทำไมเลือกเอมมาสำหรับซิงเกิลนี้สำหรับเพลงนี้
ก็ได้มีโอกาสไปเจอตามงานครับผมแล้วก็มีโอกาสไปเจองานหนึ่งเหมือนตอนนั้นพี่ถ่าย magazine อยู่แล้วก็ทำงานอยู่ที่สตูดิโอเดียวกันแล้วก็พอเจอแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นกำลังจะหาพระเอก MV พอดีพอเจอของจริงแล้วแบบ
จริงเลย
คนที่ใช
จริง่
ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยก็ เขาหล่อมากด้วยแล้วก็แบบเหมือนแบบตรงกับ character ที่เราหาพอดีใน MV ด้วยครับ
แล้วปีทักไปเองไหมหรือว่าให้ใครติดต่อ
ให้พี่ผู้จัดการติดต่อไปครับ
อ่า
พี่คนนี้ฮะ
อ่า
ที่บอกว่าตรง character แสดงว่าแบบมี ref character แบบเกมที่คล้ายใครสักคนอยู่
มีเรฟไปแล้ว
คือเหมือนเราทำ MV มาแล้วก็พุ่มกับอยากได้ผู้ชายที่มีลุคแบบว่าอบอุ่นด้วยใช่แล้วก็ดูแบบว่าดูเป็นแบบวัยใกล้เคียงกันด้วยอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่าพระเอก MV ของพีก็คือว้าวทุกคน
เออทำเนียบพระเอก
ทำเรียกพระเอก
เลิกเลยล่ะ
ให้แล้วคนนับเป็นใครดีล่ะ
เออ
ก็เครียดอยู่ครับ
โจทย์มันยากขึ้นทุกวันเลยใช่ไหมในการหาพระเ
ก็ยากขึ้นครับก็ยากขึ้นเพราะว่าเราก็น่าจะร่วมงานกับหลาย ๆ คนมาเยอะพอสมควรแล้วด้วย
อ่า ตัว MV เพลงนี้เป็นไงบ้างสำหรับพี
เพลงนี้ก็พี่ว่าได้พี่แอมมาทำงานให้ครับผมเพลงนี้เป็นพี่แอมแต่งเพลงให้เฮ้ยอะไรอยากรู้เลยอ่ะ อ๋อโอเค
พี่ต่อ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 
พี่ต่อหล่อมาก ก็ได้พี่แอมมาแต่งเพลงให้ครับแล้วก็MV เพิ่งแบบใช่
ยังยัง
ประมาณนั้นไปดูกันได้ฝากเพลงเลยครับที่
อ่า
YouTube Channel PP KRIT Entertainment ครับ
อ่า
คิดยังไงบ้างที่มันมีมีมว่ารอฟังเพลงพีพีไม่รอดูเพลงใช่
ใหญ่อ่า
ก็อย่าลืมดูพีพีด้วย
อ่า
ใช่
อ่าล่าสุดเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตมา
ครับ
กับพี่นนท์ของพี่นนท์
ของพี่นนท์ฮะ
อ่าเป็นใคร
อ๋อแฟนแคม
อ่า
ข่าวลืออีกแล้ว
อ่า
หนูไม่ได้คบกับเจมีไนน์
อ่า
เราเป็นเพื่อนกัน
อ่า
คือตอนนี้สถานะหนูคือโสด
อ่า
เออสนิทเนาะ
สนิท 100%
เออ
ทำไมเราถึงโดนโยงไปคบกับคนอื่นเยอะแยะ
คือคนชอบเข้าใจผิดคือ
เออ
เข้าใจผิดแล้วเหรอ
คนแบบ
อ่า
ใช่คนเข้าใจผิดบ่อยมากช่วงนี้หนูงง
เออ
เขาบอกว่ามันเหมือนซีนในโฟที
อะไรนะ
ซีนในคอน
นี่ฉันไปเลย
HR กับ CEO หนูเห็นนะอยู่เห็นอยู่
เป็นไงคะ
โอ้คอนเสิร์ตพี่นนท์สนุกมากครับแล้วก็พี่นนท์ก็คอย support บิวกิ้นพีพีมาตลอดทุกคอนเสิร์ตเลยไม่ว่าจะเป็นบิวกิ้นเดี่ยวพีพีเดี่ยวบิวกิ้นพีพีด้วยแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะไป support พี่นนท์เหมือนกันแล้วก็เป็นแฟนเพลงอยู่แล้วแล้วก็ไปดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนคนที่ได้บัตรเนี่ยพี่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็มีอะไรว้าวๆในโชว์ทุกๆครั้งแน่นอน
อ่ะคุณกิ้นเขาเรียนจบแล้ว
โตแล้ว
เรียนจบแล้วโท
ยินดีด้วยค่ะ
อ่า
เรียนจบแล้วก็
กลับมาทำงาน
เข้ามาทำงานอ่า
กลับมาทำงาน อย่าลืมกลับมาทำงาน
เออ
แสดงความยินดีกับเขายังไง
เออ
วันนี้ก็มาคนเดียว
อ่า แสดงความยินดีกับเขายังไงพี่
แสดงความยินดีกับเขาอะครับ หนูมีของขวัญให้เขาไปแล้ว
อ่าอุ้ย
หนูรวบยอดไปหมดแล้วให้เขาหมด
อ่าทีเดียวเลย
ใช่วันเกิด
อ่า
เรียนจบ
จบ
คอนเสิร์ต
อ่า
มันจะมีน้ำตาไหมพี่เพราะทุกๆความสำเร็จเรามันจะมีความซาบซึ้งอยู่ในนั้น
นะครับ ก็ดีใจพี่ว่าดีใจแทนเขาครับพี่ว่าการไปเรียนต่อเนี่ยมันคือ goal หนึ่งของเขาเลยมันคือความฝันหนึ่งของเขาเหมือนกันเขาฝันอยากเป็นนักแสดงด้วยแล้วเขาก็ฝันอยากจะเรียน business ด้วยแล้วก็เขาก็ได้ทำสองอย่างที่มัน complete แล้วครับผม
เรามีโอกาสจะได้แบบว่าไปแสดงความยินดี
เออจะบินตามจะบิน
เขายังไม่ได้รับปีนี
อ่า
้
อยู่เลยไง
แสดงว่า
อ่าแสดงว่า
ก็เดี๋ยวดูก่อน
<laughs> แต่ที่เร็วๆนี้จะกดบัตรแล้วคอนเสิร์ตเรา
ใช่ครับที่มาเก๊า
อ่า ที่มาเก๊า
ใช่ครับผมเป็น My Pleasure Concert After Glow ครับก็ผังที่นั่งบัตรอะไรเนี่ยประกาศเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Official ของทางค่ายเลยครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ที่นู่นจะเป็นยังไงพี่จะยกแบบว่าสเกลหนึ่งของที่เมืองไทยไปเลยไหม
จะพยายามทำให้ได้เหมือนเมืองไทยเลย จะพยายามขนไปครับผม แดนเซอร์กว่า 48,000 ชีวิต
แล้วเราเตรียมพระเอกของเราล่ะทุกคนที่เตรียมเอาไว้
อ่า
คือเชิญเขาแล้วทุกคน
อ่า
แต่ไม่รู้เขาจะไปหรือเปล่า
อ่า ที่พอมันเป็นคอนเสิร์ตต่างประเทศมันมีความยากอยู่ไหมพี่ในเรื่องของแฟนคลับการสื่อสารหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็จริงๆมันก็จะมีกำแพงทางด้านภาษานิดนึงเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวเราจะเตรียมโชว์ไปให้ทุกๆคนแบบว่าเข้าใจแล้วกัน เดี๋ยวใช้ภาษากายเอา
อ่า
เป็นแบบ universal language
อ่า
จะมีโชว์พิเศษที่เพิ่มขึ้นจากที่ไทยอะไรเงี้ยเป็นแบบพิเศษของเขาไป
เออจ้ะ
มีแน่นอนครับ เพราะว่าโชว์ก็จะแตกต่างจากที่ไทยด้วย ก็คือส่วนหนึ่งของที่ไทยเนี่ย
อืม
ก็จะไปปรับใช้ที่นู่นด้วย แล้วจะมีความพิเศษอยู่ในนั้นแน่นอนครับ
อ่า
แต่เสื้อผ้าไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
อย่าง อ่า
ซื้อใหม่ทั้งหมดอยู่แล้ว
อ่า
เรากำไรไหมคะ
ไม่น่าจะเหลือแล้ว
โอเคขอบคุณคร
โอเคขอบคุณครับขอบั
บ
ไว้ยืนยันก่อนว่าโสดแล้วก็
คุณครับ พาดหัวข่าวสดไม่ได้คบกับเจมีไนน์
อ่า
ไม่ได้คบกับเอม
อ่า
มีแฟนคนเดียว
อ่า
ไม่มี
เอานิ่งนะ
โกง